ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรไม่มี อะไรจึงไม่มีหนอ เพราะอะไรดับ อะไรจึงดับ เพราะอะไรไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี อุปทานจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ เพราะวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะสลายตนะไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะผัสสะไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะเวทนาไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะตัณหาไม่มี อุปทานจึงไม่มี เพราะอุปทานไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะภพไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะชาติไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี ดังนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ ย่อมดับด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้